สองสามสองที่สามเนี่ยยกเกิน
อืมเราห้าลูกโกโก้อีก
นะ
เราต้องห้าลูกโกโก้อีก ลูกโกโก้อยู่ไหน น่าเที่ยวสวนโกโก้อีกค่ะ
ตรงตรงนี้เนี่ยแม่
มาสวนโกโก้เหมือนเดิมพี่น้อง
ปะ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 
โกโก้มีลูก แล้วลูกโกโก้มันหายไปไหนหมด
เปิด
เสียงอะไร เสียงตาเหรอ ไม่ใช่ เนี่ยโกโก้ค่ะ อ๋อ โกโก้นี่มันเป็นลูกบอล <laughs> มันจะเป็นอยู่บอลง่าเนี่ย เต็มเลยอะ บอลยอดยอด ไข่อะ แม่ได้ยินเสียงตอกไม้ปอกปอกปอกอยู่ โอ้โห ทำไมมันเป็นลูกขนาดเนี้ย <laughs> ใหญ่
ไหนอะ
เยอะด้วยอ่ะ
ไหนอะแม่
นั่นน่ะในตอนนั้นน่ะลูก
โอ้อลังการงานสร้าง
อืม
สวยเหมือนอลังการงานสร้าง
กระท่อม กระท่อมทำใจ
ฮะพระทองคำใหญ่